เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลค่ะ
ณ ห้องประชุมเพชรตัดเพชรชั้นสามอาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลโดยมีว่าที่พันตรีดอกเตอร์ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายแผนงานและงบประมาณและคณะจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเพื่อร่วมพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติมครั้งที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในที่ประชุมมีรายละเอียดดังนี้แผนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานแผนยุทธศาสตร์ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนและกลุ่มคนด้อยโอกาสในสังคมแผนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในด้านการศึกษาและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นแผนยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแผนยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการที่ดีและยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน